คือทุกข์ขึ้นอึดอัดขึ้น หลวงตาอุปมาเหมือนเราเดินทาง ไปตามถนน ตอนนั้นกำลังเดินทางยังไม่สุดเนี่ยแล้วข้างทางมันก็จะมีหลายอย่างเนาะทั้งซ้ายทั้งขวา มันก็จะมีสิ่งล่อใจอยากให้เราหยุดดูอยู่ ให้เราหลงอยู่ แต่นักเดินทางที่ดี อยากให้มันถึงจริงๆเนี่ยเราต้องรีบเดินโดยไม่สนใจข้างทางเรียกว่าสภาวะข้างทางอ่ะสิ่งพวกนั้นคือสภาวะ ถ้าเราแค่รู้สภาวะเห็นเฉยๆแล้วเดินรีบเดินไปคือฝึกไปเจริญทำให้มากเจริญให้มากละทิ้งพวกนี้ก่อนอย่าไปสนใจมันเหมือนนิมิตต่างๆขึ้นมาเห็นอะไรก็สิเห็นไหม เข้าใจความหมายเรื่องว่าเห็นไหม เห็นตามข้างทางเนี่ยโอ้นะเขาขายของเขามีอะไรเล่นดีไม่ดีมีสาวงามด้วยนาง อย่าไปแวะนะเงี้ย จงรีบเดินทางจึงรีบเดินทางรีบเร่งเดินทางให้สม่ำเสมอในที่สุดก็ไป สุดทาง เมื่อสุดทางแล้ว เราก็ลองมองกลับไปในทางที่เราเดินเราก็จะเห็นความเป็นจริงว่าโอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันหลอกลวงเรียกว่าเป็นสภาวะก็แล้วกันการเห็น เพราะฉะนั้นคนที่ฝึกอานาปานสติหนึ่งแหละ หัวตึง หัวตึงตึงเริ่มต้นเนี่ยจะหัวตึงท้ายทองนี่ตึงๆเหมือนเราปวดหัวแล้วนะหน้าจะรู้สึกชาๆบางทีเหมือนมีมดไต่เหมือนมีอะไร เฮ้ยมดอยู่เลยจะไม่มีมดหรอก <laughs> นี่ลักษณะของการฝึกอานาปานสติเรียกว่าเป็นสภาวะนี้เกิดขึ้น ทำไมเราถึงรู้สึกว่าตึงมันอย่ารู้สึกว่าเราไม่เคยเป็นเข้าใจคำว่าเราไม่เคยเป็นไม่เคยได้ยินได้ฟังไหมคือไม่เคยเป็นแบบนี้มันเหมือนเกิดขึ้นเหมือนเรากูป่วยหรือเปล่าวะ บางทีหูอื้อบางทีตามัวฝึกอานาปานสตินะนี่ลักษณะเรียกว่าสภาวะ ลักษณะต่อมาก็คือแน่น แน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรจุกแน่น ฮะ นี่ก็เรียกว่าสภาวะ ลมหายใจก็จะเปลี่ยนไป บางทีสั้นมั่งยาวมั่งไม่สม่ำเสมออึดอัด ฝึกอนาปา บางคนเลิกไปเลยนะเจอสภาวะเนี่ยไม่เห็นสุขสบายอย่างครูบาอาจารย์พูดเลยเห็นไหมครูบาอาจารย์จะบอกเบาสบาย <laughs> อันนั้นหลอกลวง <laughs> ไม่เบาสบายเรามีแต่ทุกข์ลมเข้าก็ทุกข์ลมออกก็ทุกข์แน่นอึดอัดลมหายใจร้อนมั่งเย็นมั่งฝึกไปมากๆเลยลมหายใจออกรูเดียวจมูกสังเกตดูง่ายๆนะ เฮ้ยทำไม มันออกข้างเดียวข้างนี้ไม่มีลม จะหนักๆอยู่จมูกเนี่ย นี่คือเรียกหลวงตาเรียกว่าสภาวะ หนักเข้าไปอีกร้อน ร้อนร้อน ร้อน เปิดในห้องแอร์เย็นๆนี่ร้อนไม่มีเย็นหรอก ลมร้อนลมหายใจลมออกจมูกเหมือนท่อไอเสียเลยร้อนร้อนภายใน เหมือนเผา อยู่งั้นนะโอ้โหทีนี้นอนก็ไม่หลับ ฝึกไปเรื่อยๆเหมือนมีอะไรเสียบแทง เจ็บ นี่เรียกว่าสภาวะฝึกอานาปานสติ หนักเข้าไปหนักเข้าไปเนี่ยบางทีเนี่ยโอ้โห หายใจจะตายซะแล้วหายใจไม่ได้ เริ่มกลัวแล้วอานาปานสติสมาธิเนี่ย นะ มันจะทำให้อึดอัดทำให้ทุกข์ทำให้น่ากลัวเอ้ยบางทีปวดกระดูก ร้อนเหมือนจะเป็นไข้ ลองไปสแกนดูนะไม่เป็นอะไร แต่สภาวะนี่ร้อน เหมือนป่วยหนักอ่ะ ไม่มีเรี่ยวมีแรงหมดขานี่อ่อนเพลีย กลัว <laughs> บางทีนี่เดินไม่ได้เลยแหละ เอาละทีนี้ยุ่งละนี่เรียกว่าสภาวะ อานาปานสติสมาธิเนี่ย บางคนเป็นหนักนะ ข้างหลังเนี่ยเหมือนมีแผ่นอะไรอยู่ภายในหลังอะ และมีสายยืดเหมือนสายยืดมาแถวไหล่อะ ไหล่มาและตรงหน้าอกเนี่ยเหมือนมีตัวนะ ปึ๊บปับปึ๊บปับเหมือนคลื่นอะ เริ่มนอนไม่ค่อยหลับแล้วทีเนี้ยเพราะไม่เคยเป็นไงเฮ้ยกูทำผิดหรือเปล่าไปอีกแล้ว ถ้าคนไม่เคยฝึกอานาปานสติเป็นแบบนี้พูดไม่ได้ไม่รู้จักหรอก แต่คนฝึกแล้วจะรู้จัก ตอนนั้นน่ะลมเข้าก็ทุกข์ลมออกก็ทุกข์ อยู่เฉยๆก็ทุกข์ ไม่รู้มันทุกข์อะไร เหมือนทุกข์อะไรก็ไม่รู้ในโลกในจักรวาลนะ นี่เรียกว่า ทุกข์เห็นแจ้ง ในเวทนา ทุกข์นอนไม่ได้หรอกนอนไม่ได้หรอกบางทีไม่นอนเป็นเดือน แต่ไม่เพลียนะ เอาละแต่รำคาญอยากนอน <laughs> อานาปานสติสมาธิเนี่ย เข้าไปฝึกเข้าไปดังเข้าไปไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวทุกข์ก็ทุกข์ไป ทุกข์ก็ทุกข์ไปมันทุกข์เพราะอะไร กลับมาดูที่ลมฝึกลองดู ลองใช้ลมเบาๆยาวๆจะเป็นลักษณะหนึ่ง ถ้าปล่อยแบบไม่หายใจได้ไหมลองปล่อยเข้าไปหดเข้าไปหดเข้าไปไม่หายใจ ไม่หายใจก็อยู่ได้ เรียนรู้ควบคุมระบบในร่างกายด้วยลมหายใจเข้าที่นี้เริ่มปรับขบวนการ ปรับขบวนการทุกอย่างควบคุมด้วยลมหายใจ เชื่อไหมทีเนี้ยเราจะเรียนรู้ความอัศจรรย์ของลมแล้ว อยากให้เย็นเหรอ เราอยากมีห้องแอร์เป็นของตัวเองอะอยู่ในลมนี่แหละ เราถึงได้เห็นว่าลมเนี่ยมันควบคุมอารมณ์ได้ด้วยถ้าเราควบคุมลมได้ ลมหายใจเนี่ย จะสังเกตไหมเวลาเราโมโห ลมหายใจเราจะแรงขึ้นธาตุไฟจะเพิ่มขึ้น กระพือไฟขึ้นในร่างกายกระพือไฟแห่งอารมณ์ตัวนี้ <laughs> เห็นถ้าเรามันหายใจแบบเนี้ย เราลองมาปรับหายใจเบา อารมณ์พวกนี้ก็จะดับสูญสิ้นไปอารมณ์โทสะอารมณ์ราคะก็เหมือนกัน ด้วยอาศัยลมนี่แหละเป็นตัวสร้างกระตุ้นธาตุไฟลมขึ้นมา สังเกตนะ ลมหายใจจะแรงขึ้นใครมีอารมณ์ทางเพศเนี่ย <laughs> ตอนนั้นมืดฟ้ามัวดินถ้ามันสร้างพลังงานตัวนี้ขึ้นมาด้วยลมนี่แหละ ดูเด็กเวลามันจะร้องไห้สิ เห็นไหม มันจะเผาเอาธาตุไฟเอาไฟขึ้นโอ้เราจะเรียนรู้ในลมหายใจเนี่ยเรียกว่าอัศจรรย์ลมหายใจเลยล่ะทีนี้เวลาเราหายใจเบาๆยาวๆเย็นว่า บเลยเกิดปีติปราโมทย์ ที่จริงลมหายใจนี่ปรับได้ทุกระดับปรับเข้าฌานก็ได้ทีเนี้ย ไม่เชื่อลองดูนะถ้าใครฝึกจนชำนิชำนาญจะฝึกเอาฌานระดับไหนก็ได้ที่ลมหายใจเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าถึงตั้งว่าอานาปานสติ16ชั้น เกิดจากฌาน16นี่แหละ16ชั้น <laughs> แม้แต่รูปพรหมก็มี16ชั้นก็เกิดจากตรงนี้แหละ อรูปพรหมอรูปฌานก็มี4เห็นไหม เกิดจากลมหายใจทั้งนั้นแหละ ที่จะฝึกฝนเรา ฮะ อยากได้สมาธิอยากได้ฌานระดับไหนเนี่ยฝึกอยู่ในลมเนี่ยนะโดยอาศัยสภาวะพวกนี้แหละ แต่ไปถึงจุดนั้นแล้วเราไม่อยากได้เราไม่รู้จะเอามาทำไม เอาแค่ทำลายอาสวะทำลายกิเลสตัณหาทำลายอารมณ์ให้สิ้นไปจากจิตก็พอชำระล้างความสกปรกโสมม ด้วยวิกำลังของวิปัสสนาในอานาปานสตินี่แหละ จนในที่สุดเนี่ย ก็ไปถึงสภาวะที่รู้แจ้งในทุกข์รู้แจ้งในเหตุของทุกข์และก็รู้แจ้งในความดับลงแห่งทุกข์ เรียกว่าสิ้นสุดแห่งการเดินทาง เพราะฉะนั้นสภาวะที่เห็นที่เกิดขึ้นในขณะที่เราปฏิบัติเนี่ยให้แค่รับรู้อย่าไปยึดอย่าไปแวะอย่าไปแวะข้างทางจงดูลมคือเดินต่อไปให้ถึงที่สุดเราจะเป็นผู้รู้เองเราจะเป็นผู้เดินเองปฏิบัติเอง มายาของจิตหรือสิ่งหลอกลวงต่างๆตามข้างทางที่เราเดินเนี่ยมีมากมายขนาดนับคือสภาวะที่เกิดขึ้นนั่นเองคือทุกข์นั่นเองคือสิ่งล่อลวงกามารมณ์ ความพอใจไม่พอใจ พวกนี้มันจะสลัดทิ้งให้หมด ด้วยตัวของมันเองเราไม่ต้องไปขจัดอะไรแค่ทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติ เท่านั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับพรหมจรรย์นี้สำหรับการบำเพ็ญเพียรไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ตอนเดินทางเนี่ยมันก็จะมี กฐินมีผ้าป่าเนี่ย โอ้ยหยุดรับกฐินก่อนเว้ย แบกตู้บริจาคไปด้วยกันหนัก นี่ไม่รีบไปไม่เป็น ตู้บริจาคเยอะเกินไป แบกลากโบสถ์ลากศาลาไปด้วย ตายเลยไปไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้น ตอนเดินทางเนี่ย เราจงอย่าไปลากสิ่งพวกนี้สลัดออกมุ่งหน้าเดินทางให้ถึงที่สุด มันจะห่วงนะห่วงอยากลองอยากไปเห็นไป เห็นแล้วล่ะอยากเข้าไป ระวังให้ดีนะนักปฏิบัติโดยเฉพาะนิมิตต่างๆสภาวะต่างๆที่เห็น จึงจะเห็นเทวดาเทพธิดาอยู่ข้างทางข้างนั้นข้างนี้เห็นพญานาคเลื้อยอยู่ ช่วยอย่าไปสน เดินทาง พวกนั้นก็หลงอยู่ ฮะ เห็นไหม พวกนั้นก็หลงของเล่นอยู่ เพลิดเพลินในภพในชาติอยู่ในสังสารวัฏอยู่ ฮะแม้แต่ตัวเทวดาเอง นะ พูดอย่างนี้เทวดาได้ยินเนี่ยโอ้ สาธุการเลยนะเทวดา โอ้ หลวงตาบอกสติให้สติเทวดา ไม่ให้ลุ่มให้หลง อ่ะ เห็นไหม เทวดาก็ไปจากคนนี่นะ คนนี่แหละไปเป็นพญานาคคนนี่แหละไปเป็นเทวดามันจะวิเศษเกินคนได้ยังไง ฮะเป็นสัตว์นรกก็คนนี่แหละไปเป็นพรหมก็คนนี่แหละไปเป็นเทวดาเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกก็เริ่มจากภพชาติของมนุษย์นี่แหละ ที่จะสร้างเอา ฮะ เขาจะบอกเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปแวะนะอย่าไปแวะ หลวงปู่มั่นบอกว่า อย่ามั่วน้ำผัววักขวามันศีรษะคำทาง พวกบอกว่าที่หลวงปู่มั่นว่าเนี่ย พวกลูกว่า ก็หมายถึงของเล่นพวกนี้นะ ไม่ว่าศาลาไม่ว่าโบสถ์ไม่ว่ากฐินพระป่าตู้บริจาค รถยนต์นะ แบกละ แบกข้าทาสบริวาร ยศสรรเสริญ นะ ยศถาบรรดาศักดิ์ หนักอึ้งไปไม่เป็น ตายอยู่ของม่อง คือไม่รีบเดินทางตั้งแต่ต้น นี่ ขอให้พวกเราเนี่ย นะ ทำให้มากเจริญให้มากแค่นั้นพอไม่ต้องไปแวะ ตรงดิ่งไปที่สุดแห่งถนนนั้นทางนั้น ไปที่สุดแห่งพรหมจรรย์นั้น ไปที่สุดแห่งทุกข์นั้น เตรียมให้พร้อม ขันติ บารมี ศรัทธาบารมี สติปัญญาบารมี ศีลสมาธิปัญญาบารมีจะเกิดขึ้นแน่นอน นี่ เพราะฉะนั้น การเดินทางขึ้นอยู่กับเราจะเดินไหม แต่ส่วนมากที่มันช้าก็คือ เราหยุดพักผ่อน บ่อยไป เดินไปสักพักโอ้ยหยุดก่อนเว้ย ทีนี้ก็ไปกินน้ำปานะแล้วกินไอติมกินน้ำหวาน <laughs> ติดเบาหวานติดน้ำเบาหวานนะติดน้ำปานะติดคำยกย่องติดความเอาอกเอาใจของกิเลสมารทั้งหลาย ติดลาภสักการะ เนาะ ติดไปติดมาติดสีกา เหมือนทิดแย้มเราเพื่อนเรา ฮะเพราะว่าแกแวะบ่อยแกเลยกลายเป็นนักพัฒนาพระไม่ใช่นักภาวนานะ เป็นพระนักพัฒนา พัฒนาความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์เหรอ หลายหลายองค์นะพระเนี่ย เห็นไหมหน้าด้านหน้าทนนะบางวงเห็นไหมไปวิดีโอคอลคุยกับผู้หญิงคนนั้นคนนี้เนี่ย พวกนี้หลงทางหลงข้างทาง หลงไม่หลงธรรมดานะหลงลงนรกด้วย แล้วเราไม่บวชมาทำร้ายตัวเองจะเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าบวชมาทำร้ายตัวเอง โง่ไหมล่ะ อุตส่าห์มาบวชเป็นอยู่ในภาคสภาแล้วบวชมาทำร้ายตัวเองอ่ะ ปัญญาอ่อนแล้วโง่ โง่ไม่ใช่โง่ธรรมดานะโง่บัดซบด้วย ไม่รู้จะพูดสรรหาอะไรถ้าไปหลงอย่างนั้น เสียดายเวลาไหมล่ะ ไม่เรียกว่าคนโง่จะว่ายังไง ถ้าอยากจีบผู้หญิงอย่ามาบวชทำหอกอะไรอะนะ ก็สึกไปมันไปหาเขาซะจริงไหม ถ้าอยากไปเล่นอยู่อย่างนั้น ถ้าจะบวชมาหาเงินหาทองนี่ก็โอ้ยไปหาทำงานทำการนะ เสียเวลา บวชมาเนี่ยอย่าให้เสียชาติชายชาติพระ นี่บวชมา เพื่อจะเดินทางทำความเพียร เดินตามรอยพระพุทธเจ้าเดินตามรอยบุรพาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เดินให้ถึงที่สุดในใจที่เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์มั่นคงแน่วแน่ ศาสนาพุทธลูกตถาคตไม่ใช่ คนขี้ขลาด ไม่ใช่บวชมาโกหกพกลม คนมีศีลเนี่ยจะอาถรรพ์ไม่โกหกเห็นไหมอาถรรพ์ถ้าคนโกหกเนี่ยแสดงว่าคนไม่มีศีล คนโกหกจะทำชั่วไม่ทำชั่วเป็นไม่มี หลวงตาเคยพูดตลอด ถ้าคนโกหกครั้งแรก เราจะใช้กรรมโกหกกี่ร้อยกี่พันครั้งเพื่อจะปกปิดคำโกหกครั้งแรก ก็เลยจะกลายเป็นนิสัยของคนโกหก เพราะฉะนั้นอย่ามาบวชให้มันเสียตัวเองเลย จริงไหม ศาสนาไม่ได้ถูกทำลายหรอกมันทำลายใจตัวเองทำลายตัวเองลงนรกหมกไหมเลยนะ ศาสนาเนี่ยถึงต่อไปศาสนาก็จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ธรรมอีกอยู่เลย นะ แต่ภิกษุเช่นนั้น นะ จะไปลอยคออยู่อเวจีนรก เมื่อไหร่จะได้เกิดได้ผุดได้เกิดขึ้นมาแก้ตัวอีกทีโอ้โห ดีนะ เพราะฉะนั้นไม่คุ้ม ชาตินี้ได้เกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็พบพระพุทธศาสนาพบการสอนอันเลิศอันประเสริฐนี้ ถือว่าเป็นผู้โชคดี เป็นผู้มีบารมี จึงได้เกิดมาเต็มมนุษย์เต็มภูมิขนาดนี้ แล้วจะมาบวชเพื่อทำลายอนาคตตัวเองเหรอ มาทำชั่ว เลวทรามทำลายตัวเองเหรอ สมบัติที่เกิดมาชาตินี้เลิศเลอนัก แล้วได้อยู่ในพระกาสาวพัสนี้ ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดนะ อินพรหมยมยับยังกราบไหว้ด้วยศีลด้วยธรรม พ่อแม่พี่น้องยังกราบยังไหว้ลูกเมียก็กราบไหว้ก็ลองดูสิในหัวใจเราจะไม่อายเชียวเหรอ ที่เขากราบเขาไหว้เขาเอาของมาให้กินมาทานเราจะทำลายบุญ กุศลของคนอื่นของตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอฮะจะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ นักบวชในพระธรรมวินัยนี้ จงมุ่งมั่นตั้งมั่น เดินทางให้ถึงที่สุดให้ได้ให้เป็นนาบุญให้เป็นตัวอย่างให้เป็นแบบเป็นเนติเพื่อจิตใจจะได้เริ่มดำเนินมั่นคงในศีลสมาธิปัญญา เนาะ จงมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนี่ เนาะ วันนี้เป็นวันพุธเนาะอาทิตย์หนึ่ง7 วันเนี่ยเชื่อไหม นะ มันไม่ได้ทุกข์ทั้ง7 วันหรอกมันต้องสุขสักวันละ ภายใน7 วันนี้เนาะ จะไปคิดอะไรมาก ฝึกอานาปานสติเดินทางด้วย ธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ถึงที่สุดให้ได้ วันนี้หลวงตาก็พูดมาไม่รู้พูดอะไรมั่งหวังว่าจะเกิดประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เนาะ หลวงตาบางทีก็บ้านะ โอ้พอใจเลยเว้ยนะ สะใจ <laughs> ว่าไง บ้าตื่นตั้งแต่นู่นนะ6 ทุ่มกว่า ไปเลาะดูที่เขาเท ปลูกต้นไม้เมื่อวาน เดินเลาะไปก็เดินเลาะกลับมาเนี่ย ถ้าไปเดินเลาะกลางวันแป๊บเดียวก็โดนดักหน้าดักหลังก็ไปไม่ได้ไม่ได้ดูงาน โดนเขากลับดักเขาหมดครูบาทุยก็เริ่มเบื่อทำงานแล้วมั้ง <laughs> สมน้ำหน้าเรา <laughs> บางคนก็ยังอยากให้คนมาหาอยู่ไงโอ้ย ปัญญาอ่อน บวชมาแทนที่จะได้นอนกลางเว้นไหม โอ้ยเนาะอุตส่าห์หนีมาไปแห้งละ เนาะ พอแห้งแล้วหลวงตาจะไปเฮ็ดคือหลวงตาแล้วกำไหล คือบักจอยมันว่า <laughs> ผมไปก่อนเลยว่าสันว่า ฮะ หลวงพ่อเลยไม่ได้ตายง่ายหรอกว่าสัน <laughs> โอ้ยหามึงเอ้ยวะ หลวงพ่อจ่อยว่ะ จักไผเป็นไผล่ะสิเกิดอยู่โดนอยู่มั้งซุ่มอยู่นี่ก็ได้ เฮาคือสิบ่อยู่อีกจัก100 ปีบ่ถึง100 ปีแล้ว อ่ะบ่มีหยังแล้วเนาะ มื้ออื่นพรุ่งนี้หลวงตาจะเดินทางไปกาฬสินธุ์ไปกลับแล้วไปแป๊บเดียวเนาะ พรุ่งนี้วันที่19พรุ่งนี้ สำหรับตอนเช้านี้หลวงตาก็จะออกบิณฑบาตเนาะวันพุธเนาะถ้าฝนไม่ตกถ้าฝนตกก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะขอภาวนาให้ฝนตกตอนเช้านี้เนาะ <laughs> วันนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะ ขอให้ จิตใจตั้งมั่นมุ่งมั่นเนาะ ไปสู่ความเส้นทางแห่งความเป็นอริยะ นะ เส้นทางที่ประเสริฐ จงมีแสงสว่างแห่งธรรมะ เนาะขอสาธุการด้วยธรรมสาธุ